อัดยัง
อ่านแล้ว
เอ้าไม่บอกเลย
<laughs>
มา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 เอาใหม่สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีจ้า
นี้เราอยู่ใน Squid Game อีกแล้วอ่ะเราโดนจับมาหลังจากคราวที่แล้วที่เราเรายังเล่นไม่ผ่านเอ้ยเราผ่านไม่หมด
เราต้องมาเล่นให้ผ่าน
ใช่สี่หมื่นล้านวอนของเรายังจำได้อยู่
จะต้องเป็นของเรา
ใช่ฉันจะต้องเอามันให้ได้เลยเออเข้ามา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 ในแล้วมันเราเราจะได้รหัสหรือเปล่าไม่รู้เรา legit เราทำการ
เย้ อืม เอ้ยฉันศูนย์หนึ่งเว้ย
ตัวหนึ่งเหมือนกันอะทุกคนเห็นอะไรแปลกตาไปไหม
อุ้ย อะไรอ่ะ
นี่ที่มีหมวกแคนดี้ด้วยแหละ
โอ้
<chuckles> หมวกฟรีอุ้ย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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตกใจ ตกใจ อะไรเนี่ย อืมอืมเฮ้ยประตูเปิดแล้ว
ประตูเปิดแล้วนี่นี่เราทางนี้ถ่ายรูปได้เคยมาเล่นแล้วรอบหนึ่งขอต่อต่อคิวไหมต่อคิวต่อคิวอืมมารยาทกันหน่อยนะครับทุกคนนี่เรามีหน้าของเราด้วยเห็นไหม
อ้าวฉันเข้าไปแล้ว นี่เป็นระบบเช็คอิน โอ้มีหน้าเราด้วยอืม
ขอดูหน้าเราหน่อยดิหน้าเราน่ารักไหมดูดิ
ดูดี
ไม่ได้มีหน้าของเราแปะด้วยเอ้าดับไปแล้ว
อ้าวอืมทุกคนคือพร้อมมากเอ้ยไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ
เออ
Let's go Let's go
เขาบอกว่าให้ไปให้ถึงเร็วๆ
ให้ถึงความฝันน่ะ
เออ ฝันให้ไกลแล้วไปให้ถึง
ใช่ดวงดาวนั้นฉันจะคว้าเอ้ย
ฝันถึงเงิน
<chuckles> ไอ้นั่นยังยิงไม่หยุดเลย <laughs> ผู้คุมคนนั้นน่ะ
เขาน่าจะคึกมาก ผู้คุมคนนั้นเอ้ยโอ้ยนั่นน้อง เอ ไอ วิว
เอ้ยงี้แสดงว่าก็จะไม่โดนจับการเคลื่อนไหวอะดิวิ่งได้เลยดิใช่ป่ะเราเป็นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ฮะ เอ้ย จริงเหรอ แต่ฉันไม่ใช่ไง
ไม่เสี่ยงดีกว่ากลัวตายอะ <chuckles>
<laughs> อู้อุ้ยอุ้ย
โอ้
คนข้างๆล้มไปแล้ว
เฮ้ยนั่นน่ะผู้คุมมันไม่โดนอะไรเลยดูดิดูผู้คุมดิ
เฮ้ย เขาเขามีทริคอะไรเปล่า
น่ะ ผู้คุมวิ่งน่ะผู้คุมวิ่งอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นเปล่า
เฮ้ย
ผู้คุมผู้คุมเก็บศพอยู่
พอเขาตั้งใจทำงานมาเลย
เออ
เออจะถึงแล้ว เย
อ๋อถ้าเป็นผู้คุมมันไม่ต้องมาวิ่งเหมือนเราเหรอแค่เดินเก็บศพน่ะน่ะเดินเก็บศพอย่างเดียวเลยผู้คุม
้ อืม เขาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์เปล่า เย
ตืดผ่านแล้ว
้
เรามาดูหน้าน้อง A E I U
ได้ ยี่สิบ ตังค์ น้องทำอะไร
หน้าน้องอึนมากเลยดิ
อันนี้มันศพหรือเนื้อแดดเดียวน่ะ
เฮ้ย
ดูดูสภาพ
เนื้อ เอ ห้า เนี่ยเห็นเปล่าดูลาย
อือหือ
มัน
อุ้ย
มันจบมินิได้ไง
มีหลุมศพให้ด้วย
หลุมศพให้ด้วยไว้ไว้อาลัยสำหรับคนที่ตายนะครับ
อ่ะนะทุกคน
รู้สึกเหมือนจะมีชื่อด้วยนะเห็นเปล่านี่เรายังอยู่เห็นเปล่าเรายังอยู่ตรงนี้หัวลูกกวาด
เออ
แคนดี้บอย
ฉันอยู่ฉันอยู่ไหนเนี่ยนี่อยู่นี่นี่พี่เกดอยู่นู่น
เย้ผ่านแล้ว
อืม อันนี้คือยอดสะสมเงินเหรอ
<chuckles> สะสมอยู่สี่สิบสี่เหรียญ
รอบนี้ไม่ต้องถ่ายรูปเหรอ
อยากถ่ายเอ้า
เอออยากถ่ายเอาวัดอุ้ยตีกันเหรอ
โหจบละ ไนท์ไทม์เฮ้ยทำไมมีคนเลือดออกเฮ้ยเลือดออกเฮ้ยเฮ้ยเลือดออก
อุ้ยหนี
อ้าเฮ้ยมีคนไล่ตีมีคนไล่ตีมีคนไล่ตีมี
โอ้ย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 
คนไล่ตีช่วยด้วยมีคนไล่ตี
โอ้ยโอ้ย เอาพี่เกดอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย อยู่นี่อยู่นี่ช่วยด้วย
อ๋ออยู่นี่เหรอ
มีคนไล่ตี
ใครใครนายใคร
ไอ้หัวไก่อะหัวไก่เมื่อกี้
รอไม่ได้แล้วเราต้องมา
อ้าวหัวไก่ไปไหนแล้วอะ
คอยช่วยพี่เกดละ
ทำไมคนเราเหลือแค่เนี้ย
เอาไปไหนแล้ว
เขาแปลงเป็นซูเปอร์ซีย่า
มีคนขึ้นไปแอบอยู่ตรงนู้นด้วยนี่ไงจริงด้วย
ไหน ไหนแกะน้ำตาลจริงๆด้วย
เอา
Let's go
เย่
ขอรูปดาวได้ไหมคนเก่งอะนะ
อื้อหือท้าทายเหรอท้าทายความสามารถ
น่าเป็นดาวอันเดียวอะเฉยๆอะขอดาวสักห้าดวงอะได้ไหม
อือหือคนมันเก่งว่ะผู้คุมนายไปกับผู้คุมโชว์ดิ
เฮ้ยผู้คุมยิงไม่หยุดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหาเรื่องอะอืม
แบบ limit มากอู้ฉันได้วงกลมให้ move ไอ้สีชมพูนี่
ใช่
ไปให้รอบวงกลมอ่าอู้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 เกือบแล้วเมื่อกี้มีเสียงผู้คุมยิงปืนเป็น
ไปตรงไหนอะ
background
ก็มือเรานิ่งพออะนะไม่มากดีกว่าเดี๋ยวพลาดเอง
ได้แล้วเย้เอาเสร็จแล้วมีให้ดูบรรยากาศเพื่อนด้วยพวกนายสู้ๆนะ
ตืด
นี่พี่เกดขึ้นมาแล้วใช่ป่ะหวัดดี
ๆได้แล้ว ได้รูปอะไร
ได้วงกลม
เหมือนกันเลย
ทางนู้นเป็นไงบ้างเนี่ย
มันมีแค่วงกลมอ๋อมีสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมด้วย
โอ้มีเนยอยู่ตรงนั้นด้วย
ต่อไปเกมที่สามน่าจะเป็นชักเย่อเหรอมั้ง
อ่าชักขยะ จะมีแรงไหมเนี่ย
เฮ้ยคนเพิ่งตื่นอ่ะแย่แล้ว
ฉันก็แบบว่ากำลังง่วงๆผู้คุมวิ่งไล่หลังมาเลยครับ
เราต้องเลือกฝั่งปะอันนี้คืออะไรอ่ะ
น่าจะต้องอย่างนั้นนะ เราเลือกทีมสีน้ำเงินเลย โอ้ยคิด โอ
ที่สเปซ
้
สเปซสเปซสเปซ
ทำไมฝั่งนู้น เออ
เอื้อเรียบร้อยตาย
เรียบร้อย <laughs> เย่
เย่เราตายแล้วเห็นเปล่ามีชื่อเราแปะ
มีร่างเราอยู่ตรงนั้นด้วย
เฮ้ยดูดิมีอย่างงี้ด้วย
อุ๊ย ดูค่ะ ทำไมเป็นเงี้ย
อ้าวหน้าเราหายอ่ะเรากลายเป็นหน้านี้แทน
ผมฉันหลุด <laughs> ผมโล้นเลยอ่ะ นายทำอะไรอ่ะพี่เกต
กาชายังไงล่ะรับมาแล้วก็
จริงเหรอ
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปิดแล้วได้อะไรอะ โอ้ เสื้อไหม
เสื้อไหมแต่ไม่เข้าเลย
พี่เกตนายขึ้นไปทำอะไรตรงนั้น
อืม
นายไปติดอยู่บนเพดาน
อยากลองเป็นจิ้งจกดูอะ roleplay เป็นจิ้งจก
จิ้งจก simulator หนึ่ง
Let's go เราไปถ่ายรูปอีกรอบ
เย้ย
Stop
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
Yes step here
เชะ นี่เริ่มแล้ว
พร้อมแล้ววิ่ง
อู้ อุ้ย
แปะแปะ
เขายังไม่ออกจากเส้นชัยเลย
แปะ
โอ้
เรียบร้อยวิ่งนำหน้า
โอ้ไปแล้ว เย้ย ถึงแล้ว
ชนะอีกแล้วล่ะครับผม
เย้ ได้คนละหมัดนะ เอ้ยเอ้ย ยา เกินหนึ่งแล้ว เกินหนึ่งหมัดแล้ว นัวนัวตรงนั้นนัว
เฮ้ย เฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้โดนลุมคนนี้โดนลุมคนนี้โดนลุมจะตายแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ๊ย
ตบตบ
หนีแล้ว ฉันก็โดน
เฮ้ยคนนี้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 จะตายคนนี้จะตาย
โอ้ยสงสาร
เลือดแดงแล้ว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 
เลือดแดงแล้วเหรอ
มาให้ตีซะดีๆ
เอาเลยเอาเลย โอ้ยได้รูปดาว กลัวเลย แต่เต้นแล้ว เอายังเอายัง
ได้รูปที่ยากที่สุดมาว่ะ
นายได้อะไรอ่ะ
สามเหลี่ยม
ฉันได้ดาว
เสร็จ
โอ้
คนแรกอะครับ
เสร็จแล้ว อืมเรามันเก่งจริงเลยว่ะ เนาะ
อยู่แล้ว
รอบนี้เอาสีอะไร
สีนี้ดิ
สีน้ำเงินนะ <clears throat> เอาแหละ
เขาให้กดตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะอย่างนั้น
Press Space
อ่ะ
ไม่รู้ กดกด space ไปด้วย
enter ด้วย
กดพร้อมกัน
เออ <laughs> รัวคีย์บอร์ด
เฮ้ย เราชนะรอบนี้เราชนะ
รัวมารัวคีย์บอร์ดอ่ะรัวทุกอย่าง
รอบนี้เราชนะแน่นอน
เออ เอาเลย เอาเลย อุ้ย
เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นเปล่า เจ็ดสิบ ยี่สิบ
อื้อหือคีย์บงคีย์บอร์ดพังหมด
เย
เย้้
เรามาไกลกว่าครั้งที่แล้วแล้ว <chuckles>
ในที่สุดเว้ย
เดี๋ยวเราเหลืออยู่ห้าคนเองเหรอ?
ใกล้ความฝันแล้ว นี่ถ้าเราวิ่งไปถึงห้องเล่นเกมก็จะตายเย่
ลองดูดิจะได้คนครบพอดี
ใช่ไหม <laughs> ฉัน ฉันไม่อยากลองนะ นี่เขาจะให้ทำอะไร
ไอ้ลูกแก้ว
อ่า ยังไม่เคยเล่นอันนี้ อืม เลือกอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ คู่คี่ คู่คี่ ไม่สนอะ กดไปเลย
อืม
แล้วไงต่อ อ๋อ แล้วก็หมดเวลา รอเวลา โอเค ได้ อา ชนะ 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 ชนะ
เฮ้ย ฉันยังรอดอยู่
เราต้องเล่น สี่ กับ สี่ แล้ว ไม่งั้นเราจะ รอบต่อไปเราจะไม่ไหว เราจะแพ้
จริงดิ
ใช่
ฉันเลือกห้าไปเลยอะ
ใช่ ไม่ มันแล้วแต่คนไงว่าเหลือเท่าไร เราต้องมี สิบสอง อะ เอื้อเรียบร้อย
แอะ <laughs> อุ้ย อุ้ยหัวหลุด ผมหลุด แย่แล้วทุกคนรู้แล้วว่าเราใส่วิก
แย่อะ ตายแล้วอะ
แป วตลกอะ <laughs> ทุกคนก็คือแบบตายท่าพับเพียบ
เอาล่ะทุกคนดูเหมือนว่าครั้งนี้เราก็จะพลาดเงินรางวัลของ Squid Game อีกแล้วนะ แย่จริงๆเลย โอเค ยังไงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ของเราด้วยนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วย แล้วก็มารอติดตามชมกันนะว่าคลิปหน้าเนี่ยเราจะไปทำอะไรที่ไหน เอาแหละ เราคงต้องขอปิดคลิปไว้ตรงนี้เลย บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่